แม่น้อง4เดือนกินนมน้อยลงหนัก 5.4 โลเองแม่ว่าน้อยไหมอ๋อน้ำหนักแรกเกิดเท่าไหร่คือ4เดือนน้ำหนักต้องเพิ่มเป็น2เท่าของน้ำหนักตัวมาตอนเกิดถ้าสมมติว่า4เดือนนะคะตอนเกิดน้องหนักมา 2.5 4 เดือนหนัก5โลอันนี้คือถือว่ารับได้4เดือนน้องจะกินนมลดน้อยลงได้เพราะว่าเขาอาจจะมีความที่แบบห่วงเล่นเด็กในวัยนี้จะทำพัฒนาการได้เพิ่มมากขึ้นด้านอกพ้นพื้นพลิกคว่ำพลิกหงายชันคอได้เริ่มนั่งทรงตัวได้พัฒนาการทำอะไรได้เพิ่มมากขึ้นก็เลยมีความที่แบบอยากทำพัฒนาการนั้นๆไม่ค่อยสนใจการกินนมไม่ค่อยสนใจการนอนถ้าเอากินก็จะกินแป๊บๆกินแค่แบบเหมือนกลั้นใจกินพอให้แบบประทังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไปเล่นแล้วนอนก็เอานอนยากนอนก็จะนอนแบบแป๊บๆอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถที่จะเจอได้ส่วนถามว่าแล้วเราจะดูแลลูกอย่างไรกินน้อยๆอาศัยให้กินบ่อยๆพอช่วยได้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะกินแค่ดูดแค่5นาที10นาทีไม่เป็นไรให้ดูดบ่อยๆพอช่วยได้หรือว่าถ้าสมมติว่ากินนมกินแค่แบบครั้งละ2ออนให้กินบ่อยๆแบบนี้คือพอช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะแอบมากินมุมเงียบๆกัน2คนถ้าใน1วันเกินกว่า16ออนต่อวันขึ้นไปถือว่าโอเครับได้ถ้าใน1วันหาน้องฉี่เกินกว่า 5-6 ครั้งขึ้นไปเหลืองใสดีน้ำหนักตัวขึ้นดีและเริงสดชื่นแจ่มใสไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรไม่ต้องกังวลถ้าสมมุติว่าน้องอะค่ะกินน้อยน้ำหนักตัวลดเจ็บป่วยนะคะเนาะ ฉี่ออกน้อยฉี่เข้มอันนี้อาจจะต้องแบบเพิ่มการกินนมเข้าไปหรือว่าหากกังวลใจอาจจะต้องแบบพาน้องหาหมอตรวจนะ